ต่อมานะคะ มาดูการเขียนนิพจน์พีชคณิตกันว่าต้องเขียนยังไง ครูจะมีโจทย์ตัวอย่างสถานการณ์มาและให้นักเรียนเขียนนิพจน์พีชคณิตนะ ถ้าเป็นไปได้ให้นักเรียนเขียนก่อนที่ครูจะเฉลยนะคะ มาดูโจทย์แรก ฉันซื้อไอศครีม2แท่ง ถ้าไอศครีมแท่งหนึ่งราคา A บาท และอีกแท่งหนึ่งราคา 30 บาท ฉันต้องจ่ายเงินกี่บาท ก็แท่งแรก A บาท แท่งที่2อีก 30 บาท นี่แหละค่ะ คือนิพจน์พีชคณิตของเราก็คือ A บวก 30 นะคะ ตัวอย่างสถานการณ์ต่อมา จำนวนซึ่งมากกว่า A อยู่ 47 คือจำนวนใด ถ้าครูเขียนเป็นเส้นจำนวนมาให้นักเรียนเนี่ย ถ้าครูเขียนเป็นเส้นจำนวนเนี่ยมาให้นักเรียนนะคะ จำนวนซึ่งมากกว่า A A อยู่ตรงนี้ เราไม่รู้ว่าคือจำนวนไหนเนาะ แต่มากกว่าอยู่เท่าไหร่คะ 47 นิพจน์พีชคณิตที่ได้ก็คือ A บวก 47 นั่นเอง แค่นี้เองค่ะ แล้วมาดูข้อต่อไป จำนวนซึ่งน้อยกว่า เมื่อกี้มากกว่าเนาะ รอบนี้น้อยกว่าอยู่ 36 ถ้าน้อยกว่า ถ้าเป็นเส้นจำนวนนะคะ ถ้ามากกว่าจะไปด้านขวา ถ้าน้อยกว่าจะมาด้านซ้ายดู จำนวนซึ่งน้อยกว่า 36 UA เราไม่รู้ว่า A คืออะไร A คือตัวแปรของเรานะคะ จะสามารถเขียนนิพจน์พีชคณิตได้ว่า 36 ลบ A นั่นเองนะคะสำหรับข้อนี้ ต่อมาดู เขามีโจทย์อยู่ว่า ค่าโดยสารรถประจำทาง ราคาเที่ยวละ 6.50 บาท หรือ 6 บาท 50 สตางค์นะ ถ้าเป็นคำพูด ถ้าฉันนั่งรถไปกลับระหว่างโรงเรียนและบ้านทั้งหมด 4 วัน ฉันจะต้องเสียค่าโดยสารทั้งหมดกี่บาท นักเรียนต้องเขียนพีชคณิตออกมาให้ได้ นิพจน์พีชคณิตออกมาให้ได้นะคะ 2 เที่ยวนะ เพราะว่าเราไปกลับนะคะ คูณ 6.50 นะคะ นี่คือราคาไปกลับเนาะ ทั้งหมด 4 วัน เราไม่รู้ว่าเราจะไปทั้งหมดกี่วัน เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ ก็คูณอีกครั้ง ก็คูณ 4 เนาะ นี่แหละ ตัวนี้นะคะคือนิพจน์พีชคณิตของเรานั่นเอง